นี่แหละครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวสแกนให้นะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ตื่นเต้นตื่นเต้น มารับรถคันใหม่ สวัสดีครับ
บัตรประชาชน
ได้ครับ ครับผมสวัสดีครับกลับเข้าสู่ช่องPOONKUBO Channel อีกครั้งนะครับวันนี้ปุณได้ ฤกษ์งามยามดี ก็จะมาออกรถ คันใหม่ ซึ่งเป็นรถที่ เราชื่นชอบเนาะคือด้วยของระยะเวลาแล้วก็จังหวะเวลามันทำให้ มันรู้ว่าเออเนี่ยแหละถึงเวลาแล้ว น้องจะมาอยู่กับเรา ซึ่งคุณก็ตื่นเต้นมากแล้วก็เฝ้ารอวันนี้มานาน คือแบบ ดีใจแล้วก็ ตื่นเต้นแล้วก็คือเราสามารถทำได้ด้วยตัวเราเองอะไรเงี้ยคือรถที่จะออกเนี่ยครับคือ Yamaha Tenere เจ็ดร้อย นะครับซึ่งแบบเป็นเครื่องยนต์เจ็ดร้อยซีซี มันเป็นรถที่แบบไปได้ทุกที่ครับ multi purpose ครับ ไปได้ทั้งทางดินทางฝุ่นทางเรียบ ทางวิบาก ทางน้ำแบบ แบบน้ำท่วมไปได้อะไรเงี้ยแบบไม่ต้องกลัวอะไรแล้วก็ด้วยความที่ว่าคุณอ่ะใช้งานในชีวิตประจำวันก็คือต้อง เดินทางไปทำงานอย่างเงี้ยจะใช้มอเตอร์ไซค์เป็นหลักเลยคิดว่าการขับมอเตอร์ไซค์อ่ะมันจะสะดวกกว่า แล้วก็ด้วยมอเตอร์ไซค์คันที่ผ่านมาครับต้องบอกอย่างนี้ว่าปูนเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์มาหลายคันมากนะ อันนี้จะเป็นคันที่ห้าละแต่ว่า มันจะแตกต่างออกไปเพราะว่า รถมันออกแบบมาให้ไปในทุกเส้นทางแม้ในที่ที่ไม่มีทาง ซึ่งทางที่คุณเดินทางไปทำงานอ่ะส่วนใหญ่มันจะทางไม่ค่อยดีครับ มันค่อนข้างมีหลุมบ่อเยอะแล้วกลางคืนแสงน้อยเนี่ยมันมืด คือพอเราเจอสถานการณ์ที่แบบว่ากระชั้นชิดเงี้ยเราเบรกไม่ทัน รถคันนี้ก็จะมาช่วย support ตรงนั้นในเรื่องของการซับแรงกระแทกที่ดีนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวออกไปก็คง ติดของแต่งประมาณนึงก่อนเพื่อ save รถนะครับพอถ้าคล่องแล้วก็อาจจะถอดออกอย่างเช่นเคส crash bar อะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของท่อที่แบบตั้งใจจะเปลี่ยนไว้แต่ไม่ได้ตั้งใจจะดูของแท้อะไรนะครับแต่อาจจะดูงานไทยอะไรเงี้ยครับเพราะว่า เราจะเอาไปใช้ในเส้นทางที่แบบว่า อาจจะลุยๆบ้างถ้ามันมีล้มไปอย่างเงี้ยถ้าเราใช้ของ แพงมันก็จะแบบเจ็บนะเวลาเราซ่อมทีนึงอะ ก็เลยคิดว่าเอ้ยเอาของไทยไปก่อนแล้วกันเดี๋ยววันหนึ่งเรามีกำลังเราค่อยเปลี่ยนอย่างที่บอกไปนะครับในส่วนของการใช้งานคุณก็จะใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ออกทริปท่องเที่ยวด้วยก็หวังว่าทุกคนจะรอติดตามชมนะครับใน คลิปถัดไปจะเป็นเกี่ยวกับการใช้งานละ ซึ่งคุณก็ใช้งานเจ้าตัว Yamaha Tenere เจ็ดร้อย เนี่ยเป็นหลัก ก็จะเดินทางไปทุกที่แหละ คิดว่าใช้ได้ยาวๆแล้วทีเนี้ยของจริง คิดว่าน่าจะได้แบบขับไปยันต่างประเทศด้วยเหมือนแบบ เฮ้ย
ครับผมสวัสดีครับผมอันนี้กำลังจะออกวงการกำลังเข้าวงการ
สวัสดีครับ ใช่ออกมาคนเดียวเหรอรถอยู่ไหน
ใช่
ไม่เห็นได้ยินเลย ไม่รู้เรื่องเลย
ขับมาเห็นถ่ายคลิปอยู่ ก็เลยก็เลยดับเครื่องแล้วเข็นเข้ามา
อ๋อ เฮ้ยไม่ขนาดนั้นหรอก
อ๋อใช่ครับ
อันนี้พี่ทิวนะครับ พี่ทิวเพื่อนร่วมงานกันตอนนี้อยู่คนละที่ละ
ใช่ ใช่แล้ว
ก็เขาขับบิ๊กไบค์เหมือนกัน คิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูว่ามันเป็นรุ่นอะไร
จัดไป
โหซึ้งมากเลยอ่ะ มาออกรถเป็นเพื่อนอ่ะ
ซึ่งเหรอ ธรรมดา
ไม่คิดว่าแบบจะมีคนมาเพื่อนผม
น้องชายออกคันไหนคันไหนคันนั้นเหรอคันนั้นปะ
คันไหนคันนี้
คันนั้น
วะ คันนี้เหรอ หมดลุกเลย นี่นี่พาไปดูรถสักคันไหมครับ test ได้ได้นะ
เขาแถม iPad ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่มีแท็บเล็ตให้แบบกดได้
แถม
ไม่ใช่ เป็นจอแบบใหม่ ปรับได้ จอสองแบบ แบบว่าเท่ๆ มีแบบ Explorer กับ Street
ผิดโหมดแล้วเนี่ย อ่า
ซึ่งมันจะเป็นลูกเล่นที่แตกต่างกัน มีสองโหมด
โคตรเท่โคตรจ้าบอะครับ
กุญแจ shift แล้วนะ คือแบบตอนนี้ก็คือต้องขอให้มี เอ บี เอส ไว้ก่อน แล้วก็ต้องมีกุญแจ shift จะได้แบบว่า
ใช่ใช่
safety สบายใจไม่
ช่วยได้หลายครั้งละ
ไม่งั้นต้องเอาไอ้ตัวตัวที่ล็อกล็อกจานดิสอะไปใส่
อ่า
อย่างนั้นมันก็จะแบบใช้งานยากนิดนึงแบบต้องคอยแบกไปด้วย นี่ก็ตั้งใจว่าอาจจะแบบมีแบบคล้องมาแล้วเกี่ยวแบบรัด แล้วก็เอากระเป๋าวาง เพราะว่าตัวถังน้ำมันเนี่ยมันไม่เหมือนอันอื่นแกะพวกมันออกหมดเลย
จะอธิบายรถให้ทราบเกี่ยวกับการใช้งานเบื้องต้นของที
โอเคครับ
เจ็ด นะครับ แต่ขอใช้เวลาแบบรวดเร็วเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวไม่ทันเลิก
ทันทันอยู่แล้วแป๊บเดียวไม่นาน
โอเค งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากการเปิดเบาะนะครับรูกุญแจอยู่ฝั่งซ้ายผู้ขับขี่นะครับทางด้านนี้ โอเค นี่ ด้านล่างใต้เบาะนะครับ อย่างที่เห็นเลยก็จะมีอธิบายในเรื่องของวันเดือนปีของผลิตของตัวรถนะครับ แล้วก็ในเรื่องของแรงดันลมยางนะครับ คนเดียวสองคนจะเหมือนกันนะ ก็คือหน้า สามสิบสาม หลัง สามสิบหก อันนี้เหมือนกันเลยนะครับ ส่วนในการเปิดเบาะของคนขี่นะครับ ที่ service ในเรื่องของแบตเตอรี่และฟิวส์ไฟอยู่ด้านหน้าตรงนี้หกเหลี่ยมตรงนี้นะครับไขออกได้เลย แล้วก็ยกก็จะเป็นการถอดเบาะหน้าแค่นี้แหละง่ายๆนะ อันนี้เอาออกเลยไหม
เอาออกเลยครับ แต่ตั้งใจว่าจะขี่คนเดียวอยู่แล้ว
แล้วปิดกลับก็คือเขี้ยวเหล็กตรงนี้นะครับ ให้แทงเข้ารูเหล็กด้านล่างตรงนี้
ครับ ก็จะดังแก๊ก
ค่อยออกต่อมานะครับในเรื่องของถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ฝาจะเป็นฝาแบบลอยตัวเสียบ ปิดทางขวายกขึ้น ครับเชื้อเพลิงที่แนะนำก็จะเป็นตระกูลโซฮอล์เก้าห้า
ครับ
เบนซินเก้าห้านะครับ หรือเบนซินเพียวอะไรพวกนี้แนะนำหมดเลย
ครับ
ถ้าถามว่า เก้าหนึ่ง อี สิบเติมได้ไหมเติมได้ แต่ใช้แค่แบบชั่วคราว ไม่แนะนำให้ใช้ตลอดพอเจอแล้วเติม
ครับ
พอเจอ เก้าห้า แล้วก็เติมสวนเข้าไปได้เลย
ครับครับ
แต่ตอนปิดกลับนะครับ ให้ปิดเหมือนตอนเปิดค้างไว้เอาลง ปิดกลับ
โอเค
ฝามันขยับได้แล้วนะ แจ้งไว้ก่อน ต่อมาในเรื่องของการล็อกคอรถนะครับ ก็คือหักแฮนด์ซ้ายสุดกดกุญแจแล้วบิดกลับล็อกแค่นี้ ก็คือล็อกนะครับ กดกดกลับคืนแค่นี้ขยับได้ ครับ
มันล็อกได้สองฝั่งไหมครับหรือว่าข้างซ้ายอย่างเดียว
ข้างเดียวข้างซ้ายอย่างเดียวนะครับ
ข้างเดียว
ต่อมานะครับในเรื่องของหน้าจอตัวรถนะครับ ก็จะมีโชว์ในเรื่องของสัญลักษณ์ไฟเตือนนะครับ หลักๆเลยนะครับ ที่การบิด on ปุ๊บจะมีเตือนอยู่สองอย่างนั่นก็คือสองอันนี้ อันนี้คือเตือนการทำงานของตัวรถ ส่วนนี้จะเตือนในเรื่องของระดับน้ำมันเครื่อง อันนี้คือการสัญญาณเช็คระบบ เอ บี เอส ของตัวรถนะครับ อย่างแรกเลยที่จะดับก่อนตอนสตาร์ทรถก็คือ สอง สิ่งนี้ ถ้าสตาร์ทรถปุ๊บ สอง สิ่งนี้จะต้องดับทันที ถ้ายังติดอยู่แปลว่ามีอย่างใดอย่างหนึ่งมีปัญหา อย่างที่ สอง ก็คือไฟ เอ บี เอส ตัวนี้จะดับก็ต่อเมื่อลูกค้าออกตัวไปแล้วเกิน เจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
มันถึงจะดับไป ถ้าไฟ เอ บี เอส ยังติดอยู่ อันนี้แปลว่าระบบ เอ บี เอส มีปัญหานะครับ
ครับ
ต่อมานะครับรอบเครื่องโชว์ตั้งแต่ศูนย์ถึง หมื่นสองพัน รอบนะครับ มีนาฬิกาบอกเวลานะครับ เดี๋ยวเซตกันอีกที แล้วก็ในเรื่องของ Information ตัวรถด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของระดับน้ำมัน แล้วก็อุณหภูมินะครับ ความเร็วโชว์เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่ะ เดี๋ยวดูในเรื่องของเมนูกันว่ามีอะไรบ้าง เรามาไล่กันว่าเมนูของตัวรถมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มอย่างแรกเลยคือ โอ ดี โอ นะครับ เลขไมล์รวมรถนะครับ coolant นี่คืออุณหภูมิของตัวเครื่องยนต์นะครับ ถ้ามันต่ำกว่า สี่สิบ องศา มันจะขึ้นว่า low temp แต่ถ้ามากกว่า สี่สิบ ขึ้นไป มันจะโชว์เป็นตัวเลขให้เห็นนะครับ ก็จะดูง่าย
ครับ
แล้วก็จะมีในเรื่องของ Air Celsius ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอุณหภูมิโดยรอบของตัวรถนะครับทริปหนึ่งทริปสองอ่าไว้จับระยะทางที่เราต้องการนะครับ สามารถ reset ได้ แล้วก็มี trip cool down trip cool down นี่ก็คือเราสามารถเซตว่าในการที่เราจะขี่ทริปครั้งนี้เราตั้งงบไว้ประมาณสมมุติเราตั้งไว้แล้วว่าการเดินทางครั้งนี้เราอยากเดินทางทั้งสิ้นประมาณสักสามร้อยกิโลเมตร เราสามารถตั้งเป็น สามร้อย กิโลเมตรได้ แล้วเวลาเราใช้งานไปเรื่อยมันก็ค่อยๆลดลงเป็นหน่วยลงมานะครับ ต่อมา trip F ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการแจ้งเตือนตอนน้ำมันขีดกระพริบ ให้เรารู้ว่าเมื่อน้ำมันขีดกระพริบแล้วเนี่ยเราใช้ไปแล้วทั้งสิ้นกี่กิโลเมตรนะครับ
ส่วนส่วนใหญ่เวลากระพริบมันจะวิ่งได้อีกประมาณกี่กิโลครับ
มันจะเหลืออยู่ประมาณ สอง ลิตรกว่า ก็ถ้าแนะนำในคลาสเจ็ดร้อย จะวิ่งได้อยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบ
ก็คือหลังจากที่มันขึ้นกระพริบก็คืออีกประมาณ
ก็วิ่งได้ประมาณเจ็ดถึงแปดสิบ กิโล
ก็ตีสักเจ็ดสิบกิโลเพื่อความชัวร์
อ่าประมาณนั้น หรือถ้าเอาปลอดภัยก็พริบก็หาเติมดีกว่า
ครับผม
ประมาณนั้นนะ แต่จริงๆแล้วแล้วก็อยู่ที่ลักษณะการขับขี่ในช่วงนั้นด้วยนะครับ
ครับ
ถ้าบิดมือหนักหน่อยก็จะเหลือประมาณ หกสิบ โลอะไรประมาณนี้นะ
ครับ
แต่ถ้าเราเติมน้ำมันกลับเข้าไป เจ้า trip F ตัวนี้จะ reset หายไปเองอัตโนมัติ แล้วก็เป็นในเรื่องของ consumption นะครับ ก็จะมีแบบณปัจจุบันที่ใช้ความเร็วนะครับ
ครับ
แล้วก็ค่าเฉลี่ยสะสมทั้งหมดจากระยะทางที่วิ่งนะครับ อันตรงล่างนี้
ครับ
reset ได้นะครับ ก็คือ average นั่นเอง โอเค อันนี้เป็นข้อมูลของตัวรถนะครับ มีประมาณนี้ แล้วเข้าเป็นเมนูข้างในกัน เอาอย่างง่ายๆก่อนก็จะมีอ่ะธีม ธีมที่เราใช้อยู่ตอนนี้ก็คือธีม Street นะครับส่วน
ครับ
Explorer จะเป็นอีกหน้าตาหนึ่ง เวลาใช้ให้กดคลิกหนึ่งครั้งแล้วกดค้าง ตอนพื้นเป็นสีเทา นี่คือหน้าตาของธีม Explorer นะ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของโหมด เอ บี เอส นะครับ ใน gen ปัจจุบันตัวนี้นะครับ สามารถเพิ่มเติมเข้ามาก็คือช่องทางที่ สาม ตัวนี้ก็คืออ่ะปิดแค่ล้อหลังอันนี้นี่ล้อหน้ายังคงเปิด เอ บี เอส อยู่ ก็จะมีการเปิดทั้งหมด ปิดแค่หลังนะครับ แล้วก็ปิดทั้งหมด อันนี้แล้วแต่ชอบใช้ สมมุติเราจะปิดนะครับ อ่ะ สมมติปิดทั้งหมดละกัน กดเหมือนเลือกธีมเลยแล้วกดค้างปึ๊บเรียบร้อยก็จะขึ้นปิด เอ บี เอส เอ บี เอส off นะครับ ขึ้น off road แต่เวลาเราเปิดกลับเราไม่ต้องเข้าเมนูอย่างเมื่อกี้ก็ได้ มันจะมีปุ่มลัดอยู่ตรงนี้ ข้างๆจอเขียนว่า เอ บี เอส on อยู่ ให้เรากดหนึ่งครั้งได้เลยปึ๊บแค่นี้ เอ บี เอส ก็จะกลับมาเปิดทำงานได้ทันทีนะ ต่อมาในเรื่องของการ setting นะครับอ่ะก็จะเป็นเมนู setting เข้ามาก็จะมีในเรื่องของ maintenance นะครับ maintenance ก็จะมีในเรื่องของการแจ้งเตือน oil นะครับ ก็คือการเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับ เมื่อถึงรอบจะมีคำว่า oil ขึ้นเตือนอยู่ด้านหน้านะครับ ต่อมา interval หนึ่งกับสองนะครับ อันนี้ให้จำเป็นค่า material ที่ควรเปลี่ยนในรถโซ่เนาะ ก็จะมีโซ่กับยาง เราไว้จำแล้วพอเราเปลี่ยนเสร็จเราสามารถเข้ามา reset เขาได้นะครับ อันนี้มันจะได้เราจะได้รู้ว่าระยะการใช้งานของเราไอ้พวกโซ่กับยางเราใช้ สอง หน่วย ดูอันไหนง่ายกว่ากันกิโลเมตรต่อลิตรกับลิตรต่อร้อยกิโลเมตร
กิโลเมตรต่อลิตร
โอเค ต่อมาอุณหภูมินะครับ ก็เปลี่ยนได้ทั้งเซลเซียสและฟาเรนไฮต์แต่เราจะดูเป็นเซลเซียสอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ความสว่างของหน้าจอนะครับ จะมีทั้งหมด Max Medium แล้วก็ Mid นะครับทั้งหมดนี้มันจะมีเป็นการปรับค่าอัตโนมัติของมันให้นะครับ
ครับ
อันนี้คือการปรับไว้ว่าในแต่ละสับระดับเนี่ยที่มันจะปรับค่าอัตโนมัติให้อยู่ในเลเวลไหนนะครับ
อ๋อนี่มีปรับให้อัตโนมัติช่วงเวลาด้วยเหรอครับ
ใช่ มามันจะจับตามเซ็นเซอร์แสงที่อยู่รอบตัวเรานะครับ
อ่า ดีเลยครับ
พวกนี้มันจะคอยขึ้นขึ้นลงลงให้เอง
โอเค
ต่อมาในเรื่องของค่าเวลานะครับ อันนี้เป็นการเซตเวลานะเก้าโมงต้องกดค้าง แล้วก็นาทีก็จะเป็น ห้าสิบเอ็ด ใช่ไหมตรงกันไหม
ใช่
ต่อมาอันนี้คือ all reset ก็คือค่าทุกอย่างกลับสู่โรงงานนะครับ แล้วก็อันนี้ exit ออกไปด้านหน้าอ่ะแล้วส่วนเมนูนะครับที่ยังเห็นที่เป็นสีดำอยู่ตรงนี้ อันนี้เราจะเปิดการใช้งานเขาได้ต่อเมื่อเราเชื่อมแอปพลิเคชัน Y Connect
อ๋อเชื่อมได้
นะครับตัวรถสามารถเชื่อมแอป Y Connect ได้นะครับ หน้าที่ของแอปพลิเคชัน Y Connect ก็จะมีในเรื่องของการแจ้งข้อมูลการใช้งานรถของเรา
ครับ
สถิติการวิ่งของเรา การบริโภคน้ำมันอะไรเงี้ย
ความรู้ใหม่
แล้วก็ในเรื่องของโทรศัพท์กับข้อความเนี่ย มันมีไว้แค่แจ้งเตือนอย่างเดียวนะ เราสามารถยังไม่สามารถกดรับสายหรือกดโทรออกผ่านหน้าจอได้
ครับครับ โอเคครับ
นะแค่ว่าเตือนเราว่าเอ้ยมีโทรศัพท์เข้านะตอนนี้มีข้อความเข้านะอะไรแบบนี้
โอเค โอ้ดีครับอันนี้ไม่รู้เลย
อันนี้ประมาณนี้ก็คือในเรื่องของ แอปพลิเคชัน
ครับ
แอปสามารถเชื่อมต่อได้ง่ายๆนะครับ ก็คือเปิดเบาะหลังอย่างที่ผมเปิดเมื่อกี้ มันจะมีกล่อง ซี ซี ยู เรียกว่ากล่อง ซี ซี ยู ตรงกล่อง ซี ซี ยู จะมี คิว อาร์ code อยู่
อ๋อโอเคครับ
ให้เราเข้าแอป Y Connect แล้วก็สแกน คิว อาร์ code ตรงนั้น
โอเคครับ
แค่นั้นก็จะเชื่อมได้เลยนะครับ
ได้ครับ
ต่อมาเช็คระบบไฟตัวรถกันนะครับ สัญญาณเลี้ยวขวาหน้าและหลังทำงานนะครับ สัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายหน้าและหลังทำงานครบนะครับ ไฟฉุกเฉินติดพร้อมกันหน้าและหลังทั้งหมดสี่ดวงทำงานปกตินะครับอนุญาตกดแตรนะครับ ใช้งานได้ปกตินะต่อมาเซ็นเซอร์ไฟเบรกนะครับ อันนี้คือไฟหรี่นะ เบรกหน้านะครับ เซ็นเซอร์ทำงานนะครับ เบรกหลังนะครับ เซ็นเซอร์ทำงาน โอเค ต่อมาในเรื่องของไฟหน้านะครับ ถ้ายังไม่สตาร์ทรถนะครับ สิ่งที่ติดอยู่จะเป็นแค่ daylight สองจุดตรงนี้นะครับแป๊บนึงนะ เครื่องมันเย็นอ่ะนะครับ อันนี้คือระดับของไฟหน้านะครับ ที่เห็นอยู่ตรงเคาน์เตอร์เลยจะเห็นชัดเจน ตัวนี้คือไฟต่ำนะครับ ระบบของเขา แล้วก็ถ้าไฟสูงนะอ่ะก็จะเลยเคาน์เตอร์ขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าถามว่าสูงประมาณไหนในบนท้องถนน ก็พอดีกระจกรถยนต์นะ
โอ้ครับ
ถือว่าถามว่าสูงไหม มันสูงเพราะว่าตัวรถมันมากกว่า มันไม่ได้สูงเพราะว่าเราปรับขึ้นแต่ถ้าคิดว่ามันแยงตาคนอื่นมากเกินไปก็ค่อยเข้าเอามาให้ช่างปรับอีกทีได้
ครับ ครับ ปรับได้
ใช่ครับ
โอเคครับ
นะอันนี้ก็สูงต่ำของเขา ปุ่มพาร์ทไฟนะครับ หรือปุ่ม stop ไฟก็จะอยู่หลังแฮนด์ซ้ายทางด้านนี้ เราสามารถกดเพื่อขอทางแบบนี้ได้ตึ๊ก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 นี่
ครับ
นะครับโอเค นี่ระบบไฟใช้งานได้ปกตินะครับ ต่อมานะครับอ่ะอันนี้ลืมบอก ยู เอส บี มีเป็น ยู เอส บี ไว้ให้ชาร์จไฟนะครับอ่าจ่ายไฟ ห้า โวลต์ สองจุดศูนย์ แอมป์นะ ตัวนี้
ห้าโวลต์สองจุดศูนย์แอมป์
อ่ามันจะมีอยู่ตรงนี้ฝาเขียนอยู่
ครับโอเคมีบอก
ใช่ครับผม ต่อมานะครับในการเช็คของเหลวอ่ะสองอย่างจะอยู่ใกล้กันเลยนะครับ อย่างแรกตัวนี้จะเป็นในเรื่องของน้ำยาหม้อน้ำนะครับ น้ำยาหม้อน้ำก็จะมีสองขีดก็คือ full แล้วก็ low นะครับ เช่นเดียวกันถ้าขยับมาข้างล่างอีกก็จะเป็นตาดูน้ำมันเครื่อง ก็จะมีสองขีดเหมือนกันบนและล่าง ในกรณีเช็คสองอย่างนี้จะเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือจับรถตรง เก้าสิบ องศา อย่างตอนนี้เครื่องเย็นนะครับ ให้สตาร์ท warm ไว้อย่างต่ำ สิบห้า นาที และจับรถตรง เก้าสิบ องศาตามที่แจ้ง มันถึงจะโชว์ระดับมาตรฐาน กับการถ้าใช้งานมาทั้งวันแล้วรถร้อนจัดให้ดับเครื่องไปเลย warm ตัวไว้อย่างต่ำ สิบห้า นาทีเช่นเดียวกัน ก็จับตรง เก้าสิบ องศาก็จะเห็นระดับนะครับ ที่เป็นมาตรฐานที่เขาโชว์ให้เห็นเรานะครับ สองอย่างนี้เลย ห้ามเติมเกิน full แล้วก็ห้ามต่ำกว่า low ถ้าต่ำกว่า low คือมันใช้งานไม่พอ ถ้าเติมเกินขีด full มันจะทะลักและดันตัวเองออกมานะครับ มันจะกลับด้านกันสองอย่างนี้นะ ส่วนในเรื่องของโช้คอ่ะอย่างที่เห็นเนาะ ก็ในเรื่องของโช้คนะครับ อย่างที่เห็นตัวจุด adjust นะครับ ก็จะมีของโช้คหลังก็จะมีตัวในเรื่องของ compression ตัวนี้ ก็จะมี H กับ S อยู่ข้างหลังตรงนี้ไว้ให้เราดูว่าปรับ hard ยังไงปรับ soft ทางด้านไหนนะครับ แล้วก็เติมมาตรงนี้จะเป็นในเรื่องอันนี้ preload อันนี้ compression อยู่นี่ compression ตัวนี้นะครับถ้าส่วน rebound จะอยู่ด้านล่าง ตรงนี้เห็นไหม
ครับ
อ่าสองอย่างนี้จะมีอ่าทั้งสามจุดเนี่ยเลเวลจะพอๆกันประมาณก็คือเกือบยี่สิบกว่าระดับ
ครับ
แต่เราทีเนี้ยการใช้งานต้องบอกตรงเลยว่าขึ้นอยู่แล้วแต่ละบุคคล
ครับ
ว่าใช้งานน้ำหนักคนเดียว แล้วพอน้ำหนักคนเดียวมีสัมภาระไหมสไตล์รถของพวกนี้นี่แหละครับจำเป็นอย่างเดียวที่เราต้องศึกษาเพิ่มก็คือค่าแสก เราต้องหาว่าสิ่งที่เราบรรทุกน้ำหนักตัวเราทุกอย่างแล้ว balance กันไหม
ครับ
เพราะถ้าเราเซตตรงนี้ไม่ดี เวลาเราขี่เราจะรู้สึกว่าท้ายมันเด้งตลอด อ่า อันนี้คือ feel ของเขานะครับ แต่อย่าลืมเซตหน้าแล้วก็ต้อง เอ้ย เซตหลังแล้วก็ต้องเซตหน้าด้วยนะ หน้าก็ต้องเหมือนกัน อย่างหน้าก็จะเห็นมีทั้งหมดสามจุดเหมือนกัน ด้านบนจะอยู่นี้สองจุดนะครับ อ่า ก็คือตัวนี้ แล้วก็ อันนี้ อันนี้ preload ตัวหัวเนี่ย ส่วนตัวนี้คือคอม แล้วส่วนตัวนี้คือตัวไล่แก๊สของโช้ค โช้คทุกต้นจะมีอากาศอยู่ข้างในอยู่แล้วนะครับ ส่วนของตัวโช้คหน้า rebound เขาจะอยู่ข้างล่างตรงนี้ จะเป็นจุกยางอยู่ข้างใน นะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะ แต่ถ้ามือล้วงเข้าไปจะเจอ มันจะเป็นจุกยางอยู่ให้เปิดจุกยางออกแล้วเป็นหัวน็อตแทงเข้าไปขันได้นะครับ น่าต้องใช้ระยะเวลาในการทำความเข้าใจกับโช้ค หรือว่าในการเซ็ตโช้คพอสมควรนะ ตัวรถประมาณนี้ มีอะไรถามเพิ่มเติมไหม
ตอนนี้ยังครับตอนนี้สำลักข้อมูลอยู่ ตอนนี้สำลักข้อมูลอยู่
ถ้า ที เจ็ด ยังสำลักนี่รุ่นอื่นนี่สำลักกว่านี้อีก
ใช่ก็
ประมาณนี้ครับ และในเรื่องการใช้งานแต่จริงๆก็น่าจะต้องใช้งานก่อน ถึงอาจจะมีคำถามกลับมาเนาะว่ามีอะไรตรงไหนเพิ่มเติมหรือต้องทำยังไงอะไรไง
ครับ
ก็อาจจะต้องใช้ไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับห้าเจ็ดแล้วให้เข็นไปล้อข้างหน้าเลยไหม
ครับ ไม่แค่หักหน้าวันนี้ก็ได้สตาร์ทนี้ก่อนพอดีว่าที่บ้านเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยต้องจัดที่จัดทางเราจะต้องออกรถให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือได้ได้ครับ
เอาหันหน้าออกมา ลงละ โอเค
เพื่อความสบายใจ
อีกหนึ่งนาทีนะครับผม
สิบวิสุดท้าย เก้าโมงห้าสิบเก้า
อ่า ร้อยนะครับ เก้าโมงห้าสิบเก้านาที เออเอาเลิกเอาชัยหน่อย
ขายรถ โอเคนะครับ ถ้ายังไงใครสนใจนะครับ อยากมา test ได้หรืออยากมีประสบการณ์แบบนี้แล้วกันในเรื่องของการรับรถนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับเซลล์แบงค์อยู่ที่ประจำที่ Yamaha Rider Club เกษตรนวมินทร์นะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวฝากตรงไปเลยให้เขาติดไว้ให้
ครับผม
ตรงไหนก็ได้ตามจอเนี่ยนะครับติดไปเลย
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
นี่ครับ
ก็นี่ครับรถของผมเดี๋ยวเราจะไปแซดกันกับรถที่ยังไม่ได้เห็นว่าคือคันไหนนู่นอยู่นู่นเห็นท้ายไหมใช่
นี่ครับ
Honda Click เหรอ ดูดี Yamaha Aerox
อ๋อ
โอเค เดี๋ยวเราไปขี่รถเล่นกัน
ก็จะมีซองกันน้ำคู่มือใช้งานรถ book warranty นะจะมี warranty ให้ สอง ปีไม่จำกัดระยะทาง นอกนั้นส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่ดูแลให้ หก เดือน ถ้าภายใน หก เดือน แบตเสื่อมไม่จ่ายไฟไม่เก็บไฟ เปลี่ยนลูกใหม่ทันที ตัวการ์ด พี ดี ไอ เลยก็กุญแจที่ถามเมื่อกี้มีให้ทั้งหมด สาม ดอกนะ ตัวที่ไม่มีสติกเกอร์สีแดงอย่างนี้ อันนี้คือดอกธรรมดานะครับ หายปั๊มใหม่ได้เบิกใหม่ได้ แต่ในกรณีที่จะก๊อปดอกนี้เพิ่มต้องใช้สีแดงตัวนี้ในการก๊อปโค้ดลงนะครับ ก็พูดง่ายๆตัวนี้คือ Key Master ห้ามหายเด็ดขาดพอถ้าหายต้องเปลี่ยน อี ซี ยู Box ใหม่กับเบ้ากุญแจใหม่นะครับ แพงด้วย รอนานด้วย ไม่คุ้ม <laughs> อย่าหายเด็ดขาด
ครับผมก็เดี๋ยวเรากำลังจะเตรียมตัวเดินทางกลับ นี่เดี๋ยวพาไปดู รถเพื่อนก่อน รถรุ่นอะไร ขี่รถรุ่นอะไรครับ
ขี่เวฟครับผม
เวฟเวฟพันหรือเปล่า
เวฟสีเขียว
โอ้โหอย่างเท่
เสียงไหมฟังเสียงเวฟไหมครับ
อันไหนฟังครับ นุ่มๆเลยนะ เหมือนแบบจะหอบหอบเบาๆวะ
แอบหอบเบาๆใช่
ไม่ได้จูนมาใช่ไหม เดี๋ยวจะไปคันนี้ฮะ
เดี๋ยวจะมีคนตามมาติดไปคันนี้
โอเค ไป
นะครับวันนี้เราทำการปล่อย Tenere เจ็ดร้อย นะครับสีเทาอีกแล้วนะครับผมเป็นไงโอ้คนกับรถช่างเข้ากัน เท่ๆ ครับ นี่มีเพื่อนมาด้วย ถึงจะต่างสไตล์แต่ก็ไปด้วยกันได้
ใช่ครับ
โอเคนะครับขับขี่ปลอดภัยนะครับเจอกันในทริปหน้าต่อต่อไปถ้ามีโอกาสมาร่วมทริปกัน
ฝากช่อง ฝากช่องด้วยได้ไหมฮะ
เอาได้
ฝากติดตามด้วยครับ จะมีทริปเกี่ยวกับ
ติดตามไหน
Tenere เจ็ดร้อย เนี่ยไปต่างๆนะครับ ชื่อช่อง POONKUBO Channel นะครับติดตามกันได้นะครับผม
ครับ โอเค
สวัสดีครับขอบคุณเซลแบงค์มากๆครับผม
ไป ดีครับไปขับขี่ปลอดภัย
สวัสดีครับ พี่ว่าเลยครับครับผม อ่ารถเป็นของเราแล้วนะคันนี้ ของเราโดยสมบูรณ์ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปกินกาแฟกันนะ ระหว่างนี้ก็ต้องหาพวงมาลัยด้วยเพราะว่า ตอนขามาหาพวงมาลัยไม่ได้นะ เราจะหวังพึ่งตาม ไฟแดง
ใหญ่อย่างนี้ก็ไปได้แหละ ไปได้อยู่ ได้ไปได้หมด เราเปลี่ยนเลนขับดีไหม <laughs> อยู่เลนทำไมเลนตรงนี้ไปเลนอื่น ทางดีๆมีถนนในช่วงแรก ต่อจากนี้ไปก็จะ ไม่ค่อยอยู่ในถนนเท่าไหร่ครับ ผมกำลังหาค่าของ ระยะทางที่จะวิ่งได้หลังจากไฟกระพริบเนี่ย ดูไม่ออก อ่า ที เอฟ นี่ครับ ที เอฟ ตอนนี้หลังจาก ขึ้น ที เอฟ มาเราวิ่งไป สามจุดสาม กิโล ตามที่เซลแบงค์บอกนะครับ วิ่งได้ประมาณ แปดสิบ กิโล แต่ว่า safe safe ก็ เจ็ดสิบ กิโล ในกรณีที่เรากระพริบแล้วมันหาปั๊มไม่เจอจริงๆอ่ะ ก็คือวิ่งไป เจ็ดสิบ กิโล ก็คือคุณต้องรีบหาปั๊มแล้ว ก็คืออย่าให้เกิน เจ็ดสิบ โลอ่ะ แล้ว เหลืออีกสิบโลเพื่อแบบว่าไปไปถึงปั๊มอะไรเงี้ย ตอนนี้วิ่งไป สามจุดสาม กิโลนะครับ เพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์กับรถคันก่อน คือออกรถมาวันแรกแล้วพอมันขึ้นกระพริบอ่ะเราก็คิดว่ามันได้ประมาณ สามสิบโล ผมวิ่งไปได้ประมาณยี่สิบแปดโลรถดับแล้วคือ อีกหนึ่งโลถึงปั๊มน้ำมันแต่ว่า พอไปอ่ะมันแบบ คืออีกหนึ่งโลถึงปั๊มน้ำมันแต่ว่า น้ำมันหมดก่อนก็เลยต้องเข็นปรากฏว่า มีคนใจดีช่วยเข็นให้นะ ผมมันไปไม่ได้จริงๆว่ะ เฮ้ยไปได้ เอาแล้วแค่นี้ก็สบายแล้วครับถ้า อย่างนี้ไปได้ก็ไปได้หมดแล้วแหละ นี่ครับ ทรงทรงอย่างนี้มีสาวซ้อนยังครับ
ไม่มีแล้วครับผม จะหาได้แล้วครับ
ไอ้
ไม่มีใครอยากซ้อน
เอ้ย อย่างนั้นล่ะ รถใหม่
รถมันกี่สูบ
สอง
รถคันนี้เตี้ยเลยนะ
อะไร
บอกว่าดูรถคันนี้เตี้ยเลย
อ๋อ
รถใต้เลย
ได้ยินว่ารถคันนี้ชื่ออะไร สบายคันนี้สบายเลยคือแบบขับมาสปอร์ตก็ขับมาแล้วเหมือนกัน รู้สึกว่า เราต้องเป็นอย่างนี้แหละนั่งแบบนั่งหลังตรงแล้วขี่
นี่ก็หลังตรงนอนหลังตรงอ่ะ
<laughs> หลังตรงเลยงอหลังตรง ไฟแดงนานจัด ห้อยอะไรเต็มไปหมดเลยครับเนี่ยกุญแจ
ของดีของดี
ไอ้ยะ ไอ้คาวาซากิมันผลิตในไทยปะหรือว่า
ได้นะ
ผลิตในไทยปะหรือว่านำเข้าทั้งคัน
ไม่แน่ใจ
อันนี้นำเข้าทั้งคันแบบรู้สึกดีมากเลยแบบมาถึงก็ศูนย์โลเลยอ่ะ คือถ้าอย่าง ค่ายอื่นมันจะแบบสิบโลแล้วอะไรเงี้ย ทุกคันเลย
และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับว่าเป็นรถที่นำเข้าทั้งคันก็คือส่งมาแบบนี้แล้วก็มาประกอบที่ศูนย์เลยนะครับก็ทำให้รถนั้นศูนย์โลยังไม่ได้มีการวิ่งเลยนะครับเป็นความรู้สึกที่ดีมากก็คือรถมันใหม่จริงๆ
ศูนย์โลของจริง
ใส่ถุงไหมใช่ไหมใส่ถุงไหม
อ่าไม่ไม่ใส่ครับห้อยเลย
เอาเลือกเอาเลยลูกพี่
สีแดงเนี่ยครับ
สีแดงนะมะลิมะลิ
ผมครับ
ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับ
ครับ ได้ สวยงาม ก็ทำการไหว้ขอพรแล้วก็ไหว้แม่ย่านางนะครับ ตามความเชื่อของคนโบราณ เชื่อไว้อุ่นใจครับ เวลาในการออกรถแม่ก็เป็นคนเลือกให้
ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวปูนจะเดินทางไปดื่มกาแฟเย็นๆกับเพื่อนก่อนเลี้ยงเพื่อนสักหน่อยก็ขอบคุณ มากๆเลยที่ เพื่อนเนี่ยมาร่วมยินดีกับเราในวันที่เรารับรถนะครับ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แล้ว ปูนจะมาทำคลิปต่อเรื่อยๆนะคอนเทนต์ดีแน่นอน อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับ
โช้คนุ่มมาก
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ปูนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะปูนพร้อมฟังแล้วก็พร้อมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณจริงๆครับ เราเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
They say to run when it all goes dark, but I know where I'm gonna be. Next to the girl with the broken.